ตะลึงเปลี่ยนจากเดิมมากหุ่นล่าสุดคิมเบอร์ลี่เคลียร์คิวละครเตรียมงานแต่ง เป็นอีกหนึ่งว่าที่เจ้าสาวคนล่าสุดของวงการบันเทิงค่ะสำหรับคิมเบอร์ลี่โดยหลังจากที่ก่อนหน้านี้ถูกแฟนหนุ่มหมากปริญขอแต่งงานล่าสุดคิมเบอร์ลี่ได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองอวดหุ่นสุดแซ่บผอมเพรียวในชุดออกกำลังกายสีน้ำตาลอวดทั้งหุ่นและท่าโพสที่หลายคนเห็นก็ต้องตะลึงสุดๆหลังจากทางด้านภาพเซตนี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างก็มีแฟนคลับมากมายเข้ามาคอมเมนต์อาทิกราบหุ่นงามไร้ที่ติของคิมมี่ค่ะโอ้ยเห็นแล้วตื่นเลยค่ะหายง่วงแล้วหือหุ่นพี่คิมคือดีมากมองนิ่งค่ะหุ่นเลิศมาก ทั้งนี้ทางด้านคิมเบอร์ลี่ถูกแฟนหนุ่มขอแต่งงานซึ่งตอนนี้ทั้งคู่ก็เริ่มจองสถานที่จัดเตรียมงานแล้วโดยทางด้านคิมเผยว่าหมากนั้นเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตมานานแล้วเป็นเหมือนคนในครอบครัวเราก็ฝากชีวิตไว้กับเขาส่วนฤกษ์ก็ปลายปีนี้ตอนนี้เตรียมงานหลายอย่างดูฤกษ์จองสถานที่และต้องเคลียร์งานให้เสร็จก่อนงานแต่งส่วนละครเรื่องหมอหลวงถ่ายทำใกล้เสร็จแล้ว